ด้อจ้ากินขนมจีน คราวที่แล้วเพิ่นว่า <laughs> ข่อยปัดสีมันจะว่าบ่เห็นเส้นขนมจีนมื้อนี้ข่อยจะบ่ปัดเด้อถาดใหญ่ๆคือเก่าจ้ะของโปรด ถาดใหญ่ๆเลยจ้ะ มากินเด้อ คราวที่แล้วเพิ่นว่าข่อยปัดจนว่าบ่เห็นเส้นเพิ่นอยากเห็นเส้นขนมจีนข่อยว่าซั่น <laughs> มันขาวคักโพดบ่เห็นเส้นขนมจีน มื้อนี้บ่ปัดเด้อ บ่แม่นจานเด้อนี่ถาดบักใหญ่ๆของโปรด ต้องเวอร์วังอลังการงานสร้าง <laughs> กินหมดอยู่เด้อ เส้นมันดิดตับอันนึง กินเวลาไหนก็แซ่บเนาะขนมจีนเนี่ย สุดยอด แซ่บมาก เผ็ดเนาะ เผ็ดได้ใจแต่อร่อย มันมีกะหล่ำนำ หัว แซ่บ ต้องให้น้ำมันเข้ากันทั้งส่วนนะคะ ลูกชิ้นลูกชิ้น